ภาพแห่ง 2 พรรษา ในวันที่ 3 มิถุนายน 2563 ในโอกาสวันสำคัญต่างๆนะนอกจากนั้นแล้วนะครับสิ่งที่
เห็นด้วยเนาะ
เดี๋ยวไม่ทัน จำนวน2 แถว นะครับ จากนั้นก็
แสดงความเคารพผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่44ประธานในพิธี เอา ลง ยกอกอึ๊บ ครับ พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เอา ลง ยกอกอึ๊บ ครับ
ตอนนี้ท่านประธานก็เปิด
ขอพระราชทาน กราบบังคมทูล พระกรุณาทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าในการทรงงาน ตามรอยเบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระบรมในการแก้ไขปัญหา ในสถานการณ์โรคระบาดนี้
ยกอกอึ๊บ ครับ
มณฑลทหารบกที่44ประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน
ติพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัม สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา
มาทิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต